มันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเขาได้พบว่าตัวเองติดอยู่ในโลกที่มีขนาดเล็กกว่าฝุ่นถึง หนึ่งพัน เท่า และเขาเนี่ยจำเป็นต้องเอาชีวิตรอดออกไปให้ได้ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องตูนไม้ และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก ห้าสิบห้า ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของทีมงาน และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆในรับชมรับฟังกับหนังเรือแอนิเมชันที่มีชื่อเรื่องว่า Horton Hears a Who กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด มันเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่หยดน้ำหยดหนึ่ง ซึ่งมันเนี่ยก็ตกลงกระทบกับลูกน้ำส่งผลให้ลูกน้ำเนี่ยก็หลุดร่วงตามแรงโน้มถ่วงโลก และมันเนี่ยก็ไปหยุดอยู่ที่ร่องดินร่องหนึ่ง ซึ่งภายในมันเนี่ยก็มีดอกไม้ดอกเล็กกำลังเติบโต โดยลูกน้ำเนี่ยก็กระทบเข้ากับดอกไม้ที่กำลังเติบโตในร่องดินนั่น จนละอองบางอย่างในดอกไม้ มันเนี่ยก็ได้กระเด็นออกสู่โลกภายนอก โดยมันเนี่ยก็ลอยไปตกลงบนตัวช้างตัวโตตัวหนึ่ง ซึ่งมีนามว่าหอตัน ซึ่งทันทีที่ละอองร่วงบนตัวช้าง เจ้าช้างเนี่ยก็ราวกับได้ยินเสียงบางอย่างดังออกมาจากละอองเกสรจิ๋วอันนั้น แต่หอตันเนี่ยก็คิดว่านี่เนี่ยอาจจะเป็นเพียงอาการหูฝาดของเขา เขาเนี่ยก็เลยไม่ได้ใส่ใจกับเสียงนั้นมากนัก ทำให้เขาเนี่ยก็ได้หันกลับไปเล่นสนุกกับเพื่อนแก๊งเด็กเล็กของเขาตามเดิม แต่ทว่าเมื่อละอองเกสรได้ลอยผ่านหูของฮอตันอีกครั้ง ครั้งนี้เนี่ยก็ราวกับมีใครบางคนส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากเขาอยู่ เจ้าช้างเนี่ยก็เลยจินตนาการไปไกล ก่อนจะรีบวิ่งไล่ตามละอองเกสรนั้นไป จนมันเนี่ยก็ทำลายการโชว์กินกล้วยของฝูงลิง ซึ่งมันเนี่ยก็สร้างความไม่พอใจให้กับเจ้าลิงเป็นอย่างมาก แต่โชคดีที่เขาเนี่ยก็สามารถหนีเอาตัวรอดจากฝูงลิง แล้วก็ตามละอองเกสรออกมาได้ โดยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ก็ล้วนอยู่ในสายตาของแม่จิงโจ้ที่ได้ตั้งตนเป็นหัวหน้าสัตว์ป่า และอันที่จริงแล้ว เธอเองเนี่ยก็ไม่ค่อยพอใจกับพฤติกรรมติดเล่นและช่างจินตนาการของฮอตันนัก โดยกลัวว่าลูกของเธอจะกลายเป็นคนในแบบเดียวกันกับเจ้าช้าง เธอเนี่ยก็เลยถามฮอตันว่ามันเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ฮอตันเนี่ยก็เลยบอกกับแม่จิงโจ้ว่า เขาเนี่ยคิดว่าภายในละอองเกสรนี้น่าจะมีคนอาศัยอยู่ โดยทันทีที่ได้ยิน แม่จิงโจ้เนี่ยก็หัวเราะเยาะจินตนาการของฮอตัน มีหนำซ้ำ เธอเนี่ยยังบอกให้เขาอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใคร เพราะเดี๋ยวคนอื่นจะหาว่าเขาเป็นบ้า ผิดกับลูกๆของเธอที่ไม่ได้ฟังสิ่งที่ฮอตันพูด เขาเนี่ยก็เกิดสนใจขึ้นมาทันที โดยคำพูดของแม่จิงโจ้ก็ทำเอาฮอตันเนี่ยเกิดความไม่มั่นใจกับความคิดของตนเอง เขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจตะโกนส่งเสียงร้องใส่ละอองเกสรตรงหน้า โดยที่ไม่รู้เลยว่า เสียงนั้นเนี่ยก็ถูกส่งผ่านท่อเข้ามาในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่มันเนี่ยมีชื่อว่าฮูวิล จนท่อในเมืองเนี่ยแตกยับพังไปหมด ซึ่งชาวฮูวิล พวกเขาเนี่ยก็อาศัยอยู่ในเมืองแห่งนี้อย่างสงบสุข และพวกเขาเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเมืองของตนเองอยู่ในละอองเกสรเล็กๆอันแสนเปราะบาง โดยพวกเขาเนี่ยก็มีนายกเทศมนตรีนามว่าแม็กดอต โดยแม็กเนี่ยก็เป็นคนขยันขันแข็ง และเขาเนี่ยก็มีลูกมากถึง เก้าสิบหก คน และโดยตามธรรมเนียมแล้ว ลูกคนโตของนายกเทศมนตรีจะต้องทำหน้าที่สืบทอดตำแหน่งนายกคนต่อไป แต่ทว่าโจโจ้ลูกคนโตของแม็กก็ดูจะไม่ได้สนใจกับการสืบทอดตำแหน่งต่อจากผู้เป็นพ่อเท่าไหร่นัก และไม่นานเมืองฮูวิลที่เคยสงบสุขมันเนี่ยก็ได้เกิดแผ่นดินสั่นสะเทือนขึ้นมา และสาเหตุเนี่ยก็น่าจะมาจากการที่ฮอตันเขาเนี่ยกำลังเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับเจ้าหนูมอตันฟัง และเขาเนี่ยก็ยังบอกว่าเขาเนี่ยสามารถสื่อสารกับละอองเกสรนี้ได้ โดยพอมอตันได้ยินดังนั้นเขาเนี่ยก็เตือนไม่ให้ฮอตันเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ใครฟังเพราะการพูดคุยกับดอกไม้นั้นมันเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่ แต่ทว่าตัวของฮอตันเนี่ยก็ไม่อาจทนเก็บเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นความลับได้ และเมื่อแก๊งเพื่อนเด็กเล็กของเขามาฮอตันเนี่ยก็เล่าเรื่องราวให้เพื่อนๆของเขาฟังจนเมืองฮูวิลเนี่ยเกิดการสั่นสะเทือนขึ้นมาอีกรอบ โดยนายกเทศมนตรีของเมืองเนี่ยก็รับรู้ได้ถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่กำลังเกิดขึ้นกับฮูวิล และเมื่อถึงเวลาประชุมสภาเขาเนี่ยก็เลยพูดเรื่องนี้ขึ้นมา แต่ทว่าสมาชิกของเมืองเนี่ยกลับหัวโบราณเกินกว่าจะเชื่อเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่นายกพูด และพวกเขาเนี่ยก็กล่าวว่านายกเนี่ยไม่ฉลาดและยืนยันว่าจะจัดงานฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีของฮูวิลต่อไป ซึ่งสิ่งนี้ก็ทำให้แม็กเนี่ยรู้สึกโกรธและโมโหมาก โดยหลังกลับมาจากการประชุมสภาเขาเนี่ยก็เลยมาระบายอารมณ์ใส่รูปของสมาชิกสภาพร้อมกับตะโกนส่งเสียงออกมาอย่างอัดอั้น ซึ่งเสียงที่เขาตะโกนออกมานั้นมันเนี่ยก็ดังไปถึงเจ้าช้างฮอตันจนฮอตันเนี่ยก็ต้องตอบรับกลับมา และเสียงที่ตอบรับกลับมานั้นก็ทำเอานายกเนี่ยแทบนั่งไม่ติด เขาเนี่ยก็เลยรีบหาต้นตอของเสียงจนได้พบกับท่อที่แตกอยู่ และเมื่อรู้ดังนั้นเขาเนี่ยก็รีบหาลำโพงมาต่อเข้ากับท่อ จนทางเขาและฮอตันเนี่ยก็สามารถสื่อสารถึงกันได้ โดยฮอตันเนี่ยก็ตื่นเต้นดีใจมากที่เขาเนี่ยสามารถสื่อสารกับคนในละอองเกสรได้เสียที และเขาเนี่ยก็บอกกับนายกว่าเมืองของนายกนั้นมันอยู่ในละอองเกสรดอกไม้เล็กๆในโลกของเขา ซึ่งพอแม็กดอตได้ยินดังนั้นเขาเนี่ยก็แทบจะไม่เชื่อในหูตัวเองฮอตันเนี่ยก็เลยพิสูจน์ให้ท่านนายกเห็นว่าตัวเขาเนี่ยสามารถกำหนดความมืดและความสว่างของเมืองฮูวิลได้ และพอได้ยินแบบนั้นแม็กเนี่ยก็ไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ฮอตันบอกในทันที เขาเนี่ยก็เลยเลือกที่จะเดินทางไปหาด็อกเตอร์ลาลูคนที่ฉลาดที่สุดในเมืองฮูวิล ก่อนจะปรึกษากับเธอว่าช้างนอกอวกาศเนี่ยบอกกับเขาว่าเมืองของเราเนี่ยเป็นเพียงละอองเกสร ทำให้ลาลูที่ได้ฟังเนี่ยก็รู้สึกเชื่อในสิ่งที่แม็กพูดเพราะเธอเองเนี่ยก็สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เกิดขึ้นกับเมืองในช่วงนี้ และเธอเนี่ยก็ยังบอกกับแม็กอีกว่าหากว่าเขาไม่รีบจัดการเรื่องนี้เข้าบางทีสักวันเมืองฮูวิลเนี่ยอาจจะถึงจุดจบก็ได้ และเมื่อได้รู้ดังนั้นแล้วแม็กเนี่ยก็รีบกลับมาหาฮอตัน ซึ่งเขาเนี่ยก็ขอร้องให้ฮอตันช่วยพาละอองเกสรนี้ไปยังที่ที่ปลอดภัยเพราะเขาเนี่ยกลัวว่าหากละอองเกสรปลิวไปเรื่อยเมืองฮูวิลเนี่ยก็อาจจะดับสลายได้ ทำให้ฮอตันที่พื้นฐานเป็นคนจิตใจดีเขาเนี่ยก็รับปากจะช่วยเหลือท่านนายก แต่ทว่าสภาพแวดล้อมรอบตัวฮอตันนั้นมันเนี่ยก็เป็นป่าและบรรดาสัตว์เนี่ยก็ต่างกินดอกไม้เป็นอาหารด้วย โดยระหว่างที่ฮอตันเนี่ยกำลังครุ่นคิดหาที่ปลอดภัยอยู่นั้นเขาเนี่ยก็เหลือบไปเห็นยอดเขานูน ซึ่งด้านบนยอดเขาเนี่ยก็มีถ้ำเล็กๆที่มันเนี่ยห่างไกลจากพื้นดินด้วย และที่นั่นเนี่ยก็ยังมีดอกไม้ที่กำลังเติบโตอยู่ฮอตันเนี่ยก็เลยคิดจะพาละอองเกสรดอกไม้ไปที่นั่นเพื่อให้เมืองฮูวิลเนี่ยปลอดภัย แต่ทว่ายังไม่ทันที่ฮอตันจะได้ออกเดินทาง พวกแก๊งเด็กเล็กเนี่ยก็ได้เข้ามาหาเขาพร้อมกับดอกไม้ในมือคนละดอก ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ต่างจินตนาการว่าในดอกไม้เนี่ยมีคนอาศัยอยู่ ไม่เว้นแม้กระทั่งลูกจิงโจ้ ส่งผลให้แม่จิงโจ้เนี่ยก็ไม่พอใจในตัวฮอตันมาก เธอเนี่ยก็เลยเข้ามาขอดอกไม้ในมือของฮอตัน แต่ฮอตันเนี่ยก็ยังยืนยันว่าในดอกไม้ของเขาเนี่ยมีคนอาศัยอยู่จริง และนั่นมันเนี่ยก็ยิ่งสร้างความไม่พอใจให้กับแม่จิงโจ้เป็นอย่างมาก โดยหลังแยกจากแม่จิงโจ้มา ตัวของฮอตันเนี่ยก็รีบออกเดินทางพาเกสรดอกไม้ไปยังที่ที่ปลอดภัย แต่ทว่าพอเดินมาได้ไม่นาน ตัวของฮอตันเนี่ยก็ต้องพบกับสะพานไม้ที่ทอดยาวสำหรับข้ามหุบเหวลึก โดยฮอตันเนี่ยก็เดินข้ามมันอย่างกล้าๆกลัวๆ แต่แล้วในตอนนั้นสะพานไม้ตรงหน้าเนี่ยก็เริ่มหัก และร่างของฮอตันเนี่ยก็ติดอยู่ตรงกลางสะพาน โดยเขาเนี่ยก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการเอาชนะสะพานไม้ทรุดโทรมนั้น และทุกการกระทำของฮอตันก็ล้วนส่งผลให้เมืองฮูวิลเนี่ยเกิดการสั่นสะเทือน และในตอนนั้นเอง มันเนี่ยก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่นายกเทศมนตรีของฮูวิลเนี่ยก็กำลังจะทำการถอนฟันกับคุณหมอ และการสั่นสะเทือนก็ทำให้เขาได้รับการรักษาที่ผิดพลาด จนเขาเนี่ยต้องรีบตรงกลับบ้าน เพื่อไปเตือนให้โจโจ้เก็บของทุกอย่างที่คิดว่าจะแตกออกให้หมด ซึ่งมันเนี่ยก็สร้างความงงงวยให้กับภรรยาของเขาอย่างมาก แม็กเนี่ยก็เลยพยายามอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้ภรรยาฟัง แต่ดูเหมือนว่าภรรยาของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าใจมันเท่าไหร่นัก และพอตกดึกในคืนนั้น นายกกับฮอตันเนี่ยก็มีโอกาสได้พูดคุยกันอีกรอบ ฮอตันเนี่ยก็เลยได้รู้จากนายก ว่าเขาเองเนี่ยก็เป็นคนที่มีครอบครัว และก็มีลูกมากถึง เก้าสิบหก คน แต่ทว่าระหว่างที่ทั้งสองเนี่ยพูดคุยกันอยู่นั้น นายกเนี่ยก็ถูกภรรยาตามตัวให้ไปช่วยดูแลลูก ซึ่งในตอนที่เขากลับเข้าไปในบ้าน เขาเนี่ยก็ได้พบกับลูกคนโตของเขา นายกเนี่ยก็เลยบอกความต้องการของตนเอง ที่เขาเนี่ยต้องการให้ลูกชายคนเดียวของเขาเนี่ยสืบทอดตำแหน่งนายกคนต่อไป แต่ทว่าโจโจ้ที่รับฟัง เขาเนี่ยกลับไม่ได้ตอบรับคำขอของผู้เป็นพ่อ และเขาเนี่ยก็เดินออกจากบ้าน ก่อนจะตรงไปยังหอดูดาว เพื่อไปทำการอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครรู้ และในขณะเดียวกัน ที่ทางฝั่งของแม่จิงโจ้ เธอเนี่ยก็ไม่ยอมลามือจากฮอตัน โดยเธอเนี่ยก็ตั้งใจจะจัดการกับเขา และก็กำจัดดอกไม้ในมือของฮอตันให้ได้ เธอเนี่ยก็เลยมาขอความร่วมมือจากอีแลง ซึ่งอีแลงเอง เขาเนี่ยก็ต้องการของแลกเปลี่ยนเป็นลูกจิงโจ้ของเธอ โดยแม่จิงโจ้ที่รักลูกมากกว่าสิ่งใด เธอเนี่ยก็ไม่ยอมรับข้อเสนอนี้ของอีแลง และก็บอกกับแลงไปว่า เธอเนี่ยจะไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นแทน ทำให้อีแลงที่ไม่อยากให้ใครได้หน้าแทน เขาเนี่ยก็เลยจำใจต้องยอมช่วยแม่จิงโจ้ในการจัดการกับฮอตันในที่สุด และพอถึงในเช้าวันต่อมา ที่เมืองฮูวิลเนี่ยก็เต็มไปด้วยหิมะ พอบนโลก ฮอตันเนี่ยก็กำลังนอนหลับปุ๋ยท่ามกลางอากาศที่เย็นสบาย แม็กเนี่ยก็เลยรีบติดต่อมาหาฮอตัน ก่อนจะแจ้งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกของเขา ทำให้ฮอตันเนี่ยก็ตัดสินใจเป่าลมใส่ดอกไม้ในมือ ทำให้ไม่นานนัก หิมะทั้งหมดในเมืองฮูวิลเนี่ยก็ถูกละลาย ซึ่งขณะนั้นเองเจ้าหนูมอร์ตันเนี่ยก็เข้ามาแจ้งข่าวกับฮอร์ตันเรื่องที่แม่จิงโจ้เนี่ยตั้งใจจะทำร้ายเขา ซึ่งในตอนนี้เธอเนี่ยก็เที่ยวไปบอกกับทุกคนว่าตัวของฮอร์ตันเนี่ยควรถูกไล่ออกจากป่า ทำให้มอร์ตันเนี่ยก็เลยพยายามจะเข้ามาแย่งดอกไม้ในมือของฮอร์ตันไปทำลายเพราะเขาคิดว่าหากว่าฮอร์ตันเนี่ยไม่มีดอกไม้ตัวของเขาเนี่ยก็จะไม่ต้องตกอยู่ในอันตราย แต่ทว่าฮอร์ตันเขาเนี่ยก็ไม่ยอมให้เจ้าหนูมอร์ตันทำลายดอกไม้ของเขา เพราะเขาได้สัญญากับท่านนายกเอาไว้แล้วว่าเขาจะช่วยเหลือให้ฮูวิลปลอดภัย และในตอนนี้สิ่งที่ฮอร์ตันทำได้อย่างเดียวเนี่ยก็คือการหนีไป เขาเนี่ยก็เลยแจ้งแม็กว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังโดนอีแร้งตามไล่ล่าและเขาเนี่ยอาจจะตกอยู่ในอันตราย และไม่ทันที่ฮอร์ตันจะพูดจบอีแร้งเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และมันเนี่ยก็เตรียมเข้าจู่โจมฮอร์ตันและดอกไม้ของเขาซึ่งฮอร์ตันเนี่ยก็เลยรีบวิ่งหนีสุดชีวิต และนั่นก็ทำให้ฮูวิลเนี่ยเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขึ้นมา และทางด้านของฮอร์ตันเองเขาเนี่ยก็หนีอีแร้งมาจนมุมที่หน้าผาแห่งหนึ่ง เขาเนี่ยก็เลยต้องอาศัยเกาะต้นไม้เอาไว้ทำให้ตอนนี้เมืองฮูวิลทั้งหมดเนี่ยก็เอียงตามตัวของฮอร์ตันที่เกาะต้นไม้อยู่ ฮอร์ตันเนี่ยก็เลยพยายามมองหาทางรอดให้กับตัวเองจนในที่สุดเขาเนี่ยก็ตัดสินใจดีดต้นไม้ที่ตัวเองเกาะใส่อีแร้งจนตัวของอีแร้งเนี่ยกระเด็นออกไปไกลเขาเนี่ยก็เลยรอดมาได้ และหลังจากที่ปลอดภัยแล้วฮอร์ตันเนี่ยก็รีบถามไถ่นายกถึงเมืองฮูวิล และเขาเนี่ยต้องการให้นายกบอกความจริงกับชาวเมืองซึ่งมันเนี่ยก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ชาวเมืองทุกคนเนี่ยก็รวมตัวกันเพื่อถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น และพอนายกเห็นดังนั้นเขาเนี่ยก็คิดจะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแต่ทว่าเขาเนี่ยก็โดนสมาชิกหัวโบราณเข้ามาขัดเข้าอีกแล้ว แต่ทว่าคราวนี้ตัวของแม็กเนี่ยก็ไม่ยอมสมาชิกหัวโบราณง่ายๆเขาเนี่ยประกาศต่อหน้าทุกคนว่าฮูวิลเนี่ยกำลังตกอยู่ในอันตราย ทางเขาเนี่ยก็ยังแนะนำให้ชาวเมืองทุกคนหาที่หลบภัย ซึ่งแน่นอนครับว่าสมาชิกสภาเนี่ยก็ไม่ยอมให้เรื่องราวมันเป็นเช่นนั้นเขาเนี่ยก็เลยเปิดให้ประชาชนโหวตระหว่างการจัดงานฉลองกับการหลบภัย ซึ่งประชาชนส่วนมากพวกเขาเนี่ยก็ไม่เชื่อแม็ก จึงได้เลือกที่จะให้จัดงานฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีต่อไป โดยแม็กที่เห็นท่าไม่ดีแล้วเขาเนี่ยก็เลยบอกความจริงแก่ทุกคนพร้อมบอกด้วยว่าตอนนี้เนี่ยมีช้างตัวใหญ่กำลังช่วยพวกเราอยู่ และจากคำพูดของแม็กก็ทำเอาชาวเมืองทุกคนในหัวเราะเยาะ และพวกเขาเนี่ยก็ไม่เชื่อในสิ่งที่แม็กพูด ทำให้แม็กเนี่ยก็เลยพยายามพิสูจน์ความจริงด้วยการติดต่อหาฮอร์ตันให้ตัวของฮอร์ตันเนี่ยส่งเสียงหาทุกคนในเมือง พอฮอร์ตันได้ยินดังนั้นเนี่ยก็ตื่นเต้นมากและเขาเนี่ยก็คิดอยู่นานว่าจะกล่าวทักทายทุกคนยังไง แต่ทว่าในระหว่างที่ฮอร์ตันนั่งคิดอยู่นั้นอีแหลงเนี่ยก็ได้เข้ามาขโมยดอกไม้ในมือของเขาไป ทำให้ในเมืองฮูวิลจึงไม่มีเสียงตอบรับเสียงของนายกมา ทำให้ทุกคนเนี่ยก็ยิ่งไม่เชื่อในสิ่งที่แม็กพูด และเขาเนี่ยก็ผิดหวังมากจนต้องมาขอโทษลูกกับภรรยาที่ทำให้ผิดหวังในตัวของเขา แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นเขาเนี่ยก็ไม่ลืมที่จะบอกให้ลูกกับภรรยาไปซ่อนตัวในที่ที่ปลอดภัย และในขณะเดียวกันที่ฝั่งของฮอตันเขาเนี่ยก็รีบวิ่งตามอีแร้งไปจนไปชนเข้ากับหน้าผาอย่างจัง แต่ตัวของเขาเนี่ยก็ไม่ลดละที่จะเอาดอกไม้ของเขาคืนมา ซึ่งฮอตันเนี่ยก็ปีนหน้าผาและเดินผ่านร้อนผ่านหนาวตามอีแร้งไป จนเขาเนี่ยไปเจอกับอีแร้งที่คาบดอกไม้อยู่บนหน้าผาสูง ซึ่งทันทีที่อีแร้งเห็นว่าฮอตันตามมาทันมันเนี่ยก็ได้ปล่อยดอกไม้ให้ร่วงลงสู่ทุ่งดอกไม้ต่อหน้าต่อตาของฮอตัน และพอเจ้าช้างเห็นแบบนั้นเขาเนี่ยก็ไม่คิดยอมแพ้ก่อนที่ตัวของเขาจะกระโดดตามดอกไม้ลงไปและก็พยายามตามหาดอกไม้ของมันท่ามกลางทุ่งดอกไม้ที่มันเนี่ยมีดอกไม้นับหมื่นนับพัน และทางด้านของฮอตันเขาเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่นานแต่เขาเนี่ยก็ไม่เจอดอกไม้ของเขาเสียที ซึ่งเจ้าช้างเนี่ยก็เริ่มคิดจะถอดใจกับการตามหาแล้ว จนกระทั่งจู่ๆก็ได้เกิดลมพัดแรงขึ้นมา ทำให้ดอกไม้ในทุ่งเนี่ยก็ปลิวไปทั่วบริเวณและเขาเนี่ยก็ได้เจอกับดอกไม้ที่เขาตามหามาแสนนาน ก่อนที่ตัวของฮอตันเขาเนี่ยจะรีบส่งเสียงเรียกหานายกเทศมนตรี แต่ตอนนี้ในเมืองฮูเนี่ยทุกอย่างดูเละเทะไปหมด ทำให้ฮอตันเนี่ยก็รู้สึกเศร้าเสียใจที่เขาเนี่ยไม่ได้ยินเสียงตอบรับจากแม็ก แต่ทว่าไม่นานตัวของแม็กเนี่ยก็ตอบรับเสียงเรียกของเขา ซึ่งในตอนนี้ชาวเมืองฮูเนี่ยก็เริ่มเชื่อในสิ่งที่นายกของพวกเขาพูดแล้ว และแม็กเนี่ยก็แนะนำฮอตันให้ทุกคนได้รู้จัก โดยหลังจากนั้นฮอตันเนี่ยก็พาทุกคนเดินทางไปที่ภูเขานูน แต่ทว่าระหว่างการเดินทางฮอตันเนี่ยก็แต่พูดคุยกับดอกไม้ และพอเจ้าไก่เห็นดังนั้นเขาเนี่ยก็เลยเอาเรื่องนี้ไปแจ้งแก่แม่จิงโจ้ พอแม่จิงโจ้ได้รู้แบบนั้นแล้วเธอเนี่ยก็เริ่มปลุกระดมสัตว์ป่าทุกตัวด้วยการบอกว่าสิ่งที่ฮอตันทำหรือเป็นนั้นจะทำลายวิถีชีวิตของพวกเขา โดยพอเจ้าหนูมอตันได้ยินดังนั้นเขาเนี่ยก็พยายามแย้งว่าฮอตันเนี่ยเป็นเพียงคนที่มีจิตใจดีคนหนึ่ง แต่เจ้าหนูเนี่ยก็ไม่สามารถเอาชนะแม่จิงโจ้ไปได้เธอเนี่ยก็เลยจัดการชวนทุกคนให้ไปจัดการกับฮอตัน ทำให้ไม่นานนักเสียงฝีเท้าจำนวนมากเนี่ยก็เริ่มขยับเข้ามาใกล้ฮอตันมากขึ้น และเขาเนี่ยก็กำลังเดินทางไปยังภูเขานูน แม้มอตันจะเข้ามาเตือนให้เขาหนีไปแต่มันเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ทันการเสร็จแล้ว พอแม่จิงโจ้พร้อมกับบรรดาสัตว์เนี่ยก็รีบเข้ามาแสดงตัว และเธอเนี่ยก็บอกให้ฮอตันดูสิ่งที่เกิดขึ้นเพียงเพราะเขาเนี่ยต้องการช่วยเหลือดอกไม้ดอกเดียว ซึ่งสิ่งที่แม่จิงโจ้ต้องการก็คือการทำลายดอกไม้ดอกนั้นทิ้งพร้อมกับให้ฮอตันเนี่ยก็ยอมรับว่าในดอกไม้เนี่ยไม่ได้มีใครอาศัยอยู่ และหากว่าฮอตันไม่ยอมทำตามในสิ่งที่เธอต้องการตัวของฮอตันเนี่ยก็จะถูกจับขังและต้องชดใช้ แม้จะรู้ว่าตนเองจะต้องพบเจอกับอะไร แต่ทางด้านของฮอตันเนี่ยก็ยังยืนหยัดที่จะช่วยเหลือดอกไม้ในมือของเขา ซึ่งเขาเนี่ยก็คิดว่าคนต่อให้จะขนาดตัวเล็กแค่ไหนเนี่ยก็ย่อมเป็นคน โดยแม่จิงโจ้ที่เห็นว่าเจ้าช้างเนี่ยไม่ยอมจำนนให้กับเธอ เธอเนี่ยก็เลยสั่งให้ทุกคนไปจับตัวฮอตันเอาไว้ และแม็กที่ได้ยินเสียงนั้นก็เลยขอร้องให้ประชาชนทุกคนเนี่ยส่งเสียงออกไปเพื่อหวังให้สัตว์ตัวอื่นเนี่ยได้ยินและก็เป็นการยืนยันการมีอยู่ของพวกเขาด้วย แต่ทว่าเสียงที่ชาวฮูวิลทุกคนช่วยกันร้องออกมามันเนี่ยก็ยังไม่ดังพอที่สัตว์ตัวอื่นจะได้ยิน ทำให้โจโจ้ที่เห็นแบบนั้นเขาเนี่ยก็เลยรีบตรงไปยังหอดูดาว ซึ่งแม็กที่เห็นว่าลูกของเขาหายไปเขาเนี่ยก็ตามลูกของเขามาที่หอดูดาวด้วยเช่นกัน แต่เมื่อมาถึงแล้ว ตัวของแม็กเนี่ยก็ต้องตกใจกับสิ่งที่ลูกของเขาสร้างเอาไว้ เพราะมันเนี่ยคือเครื่องดนตรีชิ้นใหญ่ที่ซ่อนอยู่ภายในหอดูดาวแห่งนี้ ซึ่งไม่นานนัก โจโจ้เนี่ยก็เริ่มเล่นเครื่องดนตรีเหล่านั้น และเขาเนี่ยก็หวังว่าเสียงของมันจะส่งไปถึงบรรดาสัตว์ที่กำลังจะลุมจับตัวฮอตัน แต่จนแล้วจนรอด เสียงของชาวฮูวิลและเครื่องดนตรีของโจโจ้ก็ไม่มีสัตว์ตัวไหนได้ยินเลยเว้นแต่ฮอตัน และขณะเดียวกัน แม่จิงโจ้เนี่ยก็คิดจะทำลายดอกไม้ เธอเนี่ยเอื้อมไปแย่งดอกไม้จากมือของฮอตัน และก็ทิ้งมันลงไปที่หม้อน้ำมัน แต่ทว่าในช่วงเวลาที่เธอกำลังจะปล่อยดอกไม้นั้น ที่เมืองฮูวิล โจโจ้เนี่ยก็ได้ปีนขึ้นไปบนหลังคา และก็ได้ใช้พลังทั้งหมดที่มีส่งเสียงร้องออกมา โดยเสียงของโจโจ้เนี่ยก็ทะลุชั้นบรรยากาศดังลอดออกมา จนลูกจิงโจ้ที่อยู่ในกระเป๋าหน้าท้องของแม่จิงโจ้เนี่ยได้ยิน ทำให้ลูกจิงโจ้เนี่ยก็เลยออกมาจากกระเป๋าหน้าท้อง ก่อนจะเข้าไปเอาดอกไม้จากมือแม่ และพวกเขาเนี่ยก็รีบเอามันไปคืนให้กับฮอตัน ซึ่งในตอนนั้นเอง สัตว์ทุกตัวเนี่ยก็ต่างเริ่มได้ยินเสียงของชาวฮูวิล แม้แต่แม่จิงโจ้เอง เธอเนี่ยก็เชื่อแล้วว่าฮอตันเนี่ยพูดจริง ว่าภายในละอองเกสรดอกไม้เล็กๆนั่นมีคนอาศัยอยู่ ซึ่งฮอตันเนี่ยก็ดีใจมาก และได้บอกกับชาวฮูว่าทุกคนทำสำเร็จแล้ว โดยชาวฮูเองเนี่ยก็ดีใจไม่น้อย และพวกเขาเนี่ยก็ต่างชื่นชมนายกและฮอตันที่ได้ให้ความช่วยเหลือพวกเขาเอาไว้ได้ ทำให้ทั้งสองโลกเนี่ยก็ต่างฉลอง ที่ต่างฝ่ายต่างรับรู้ถึงการมีอยู่ของกันและกันอย่างสนุกสนาน และตัวของฮอตันเขาเนี่ยก็ได้พาเจ้าละอองเกสรได้ขึ้นไปบนภูเขานูนได้สำเร็จ ก่อนที่หนังเรือแอนิเมชันเรื่องนี้จะตัดจบลง แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรือแอนิเมชันที่มีชื่อเรื่องว่า Horton Hears a Who โดยหลังจากที่ดูจบแล้ว ผมเนี่ยก็รู้สึกชอบหนังแอนิเมชันเรื่องนี้มากพอสมควรเลยครับ มันเนี่ยเป็นแอนิเมชันที่ดูง่าย แต่ความหมายเนี่ยลึกกว่าที่เราคิดมาก ตอนแรกเนี่ยก็เหมือนหนังสดใสธรรมดาทั่วไป แต่พอดูไปเรื่อยๆ จะรู้สึกเลยว่าหนังพูดเรื่องการเห็นคุณค่าของทุกชีวิตได้ดีมาก ไม่ว่าชีวิตนั้นจะเล็กแค่ไหนก็มีความสำคัญ โดยฮอตันเนี่ยก็เป็นตัวละครที่น่ารักและน่าเอาใจช่วยสุดๆ และเขาเนี่ยก็ยอมโดนคนอื่นหาว่าบ้า ยอมโดนแกล้ง ยอมโดนกดดัน แต่เขาเนี่ยก็ยังยืนหยัดทำในสิ่งที่เชื่อ พอดูแล้วเนี่ยก็อบอุ่นหัวใจ ส่วนมุกตลกในเรื่องนี้ก็มีมาเรื่อยๆทำให้ไม่เครียด ดูเพลินกันได้ทั้งครอบครัวเลยครับ และในส่วนของเรื่องคะแนนแอนิเมชันเรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ หกจุดแปด เต็ม สิบ คะแนนครับ และสำหรับเรื่องหน้า พวกเราเนี่ยจะเอาการ์ตูนเรื่องอะไรมาสปอยกันอีก ก็ฝากเพื่อนๆในกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา สำหรับวันนี้ พวกเราชาวตูนไม้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ